ก็เป็นการแถลงจากทางด้านของทางแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ออกมาพูดถึงในกรณีที่เกิดขึ้น กับ เรื่องราวที่ตอนนี้เนี่ย เป็นที่พูดถึงกันอยู่เป็นวงกว้าง นะครับทางทาง ทางคุณแพทองธารเนี่ยก็ออกมาบอกว่า สำหรับเรื่องของการ เรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ย เขาทราบแล้วสำหรับในเรื่องนี้ นะครับแต่ถึงแม้ว่าในเรื่องการติดตามเนี่ยวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่สามารถที่จะ สั่งการอะไรได้ในฐานะของนายกรัฐมนตรี นะครับแต่ว่าการติดตามเนี่ยก็ยังคง